สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ศาสตร์มือถือ เกิดวันอังคาร เลขไหนใช้แล้วบวก คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมไขความลับ การเลือกใช้เบอร์มือถือ เลขศาสตร์ใดที่จะเสริมชะตาชีวิตของพวกเราได้นะคะ เมื่อเอ่ยถึงเลขมือถือ เลขมงคลที่ส่งผลต่อชีวิต เลขศาสตร์ที่กำลังเป็นที่นิยมในการทำนาย จะมีผลต่อชีวิตด้านใดบ้างนั้น ตามมาดูคำทำนายกันได้เลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือ มีผลต่อชีวิตคนเราค่อนข้างมาก สามารถที่เสริมพลังชีวิตให้เราได้ทั้งพลังงานด้านบวกและลบ หากได้เบอร์โทรศัพท์ที่เหมาะกับตัวเรา ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ชะตาชีวิตของเรามีพลังมากขึ้น จะคิดจะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย แต่หากได้เบอร์โทรศัพท์ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเรา ก็จะส่งผลให้ทำสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรค มีปัญหาให้ขัดข้องอยู่เสมอ จะประสบผลสำเร็จตามที่หวังก็เป็นไปได้ยากลำบากค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงตัวเลขที่เหมาะสมกับคนเกิดในแต่ละวัน ว่าควรมีตัวเลขไหนบ้าง ที่จะส่งเสริมชะตาชีวิต ให้มีพลังงานด้านบวก ส่งเสริมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงความรัก ดวงสุขภาพ ตามบุคลิกภาพของคนเกิดในแต่ละวันกันเลยค่ะ คนเกิดวันอังคาร บุคลิกภาพ เป็นคนขยันขันแข็ง มีความมุมานะอย่างมาก หนักเอาเบาสู้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ค่อนข้างใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความใจร้อน หรือชอบช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป อาจนำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวเองได้อย่างง่ายๆ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขที่เหมาะสมควรใช้ตัวเลขในกลุ่ม 3 5 6 และ 8 แต่ควรเลี่ยงตัวเลขในกลุ่ม 0 1 และ 7 นะคะ ถ้าอยากจะเสริมการงาน แนะนำให้ใช้เลข 3 จะทำให้คนเกิดวันอังคารเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี สามารถผูกใจคนอื่นได้ง่ายๆ ด้วยความมีน้ำใจ จริงใจ จึงทำให้คนอื่นประทับใจ และยอมรับได้อย่างรวดเร็ว เสริมด้านไหวพริบ แก้ไขปัญหาในการทำงานได้เป็นอย่างดี ส่วนเลข 5 เสริมให้มีสติในการทำงานดีขึ้น ลดความใจร้อนลง ลดความเอาแต่ใจลงได้มาก ทำให้รับฟังเหตุผลคนอื่นอีกด้วย และเสริมความเป็นผู้นำที่ดีนะคะ หากอยากเสริมดวงด้านการเงินให้ใช้เลข 5 จะทำให้คนเกิดวันอังคารจะคิดก่อนใช้ ไม่ใจใหญ่เกินไป ซึ่งคนเกิดวันนี้มักหมดตัวกับการเลี้ยงเพื่อนฝูง เที่ยวเตร่สนุกสนาน เลข 5 จะช่วยได้มากในการเก็บออม และมองการไกลความมั่นคงในอนาคตของชีวิตค่ะ ส่วนเลข 8 จะช่วยเสริมโชคลาภ การลงทุน การคิดต่อยอดเพิ่มมูลค่าทรัพย์ที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนอยากเสริมดวงความรักแนะนำให้ใช้เลข 6 จะช่วยทำให้คนรักประทับใจยิ่งขึ้น เพราะคนวันอังคารมักไม่ค่อยโรแมนติก หรือเข้าใจคนรักมากนัก เลข 6 จะช่วยเสริมความอ่อนหวาน ความน่ารักทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้น หรือคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจได้ง่ายด้วยเช่นกันค่ะ หากอยากเสริมดวงทางด้านสุขภาพแนะนำให้ใช้เลข 5 จะทำให้คนเกิดวันอังคารหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น ดูแลการเป็นอยู่และห่วงใยสุขภาพของตัวเอง ไม่ปล่อยปละละเลยไปกับการเที่ยวเตร่สนุกสนาน หรือทำงานหนักมากเกินกำลังจนล้มป่วย ไม่อย่างนั้นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด ความดันจะถามหาท่านได้ง่าย ๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของศาสตร์มือถือสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ